วันนี้การดูแลสุขภาพจะ plus ได้มากขึ้น
เมื่อก่อนวิ่งตามรถไอติม เดี๋ยวนี้รถไอติมยังวิ่งตาม
เคยฟิตแต่งาน ตอนนี้อยู่บ้านฟิตร่างกาย
อดีตปาท่องโก๋ แต่เดี๋ยวนี้
อะโวคาโดละจ้า
AIA Vitality Plus ประกันที่สร้างแรงจูงใจ ให้ทุกการดูแลสุขภาพกลายเป็นคะแนนสะสม เพื่อเปลี่ยนสถานะ พร้อมรับส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดีอ่ะพี่หมาก แล้ว plus อะไรอีกนะ
Plus ความ Active ด้วยภารกิจง่ายๆ เพื่อรับของรางวัลจากแบรนด์ชั้นนำมากมาย Plus ความฟิต Plus ความ firm Plus ความ clean Plus ความ cool Plus ผ่อนหย่อนใจ Plus ไปด้วยกัน พร้อมรับสิทธิประโยชน์ที่ Plus มากขึ้น สุขภาพดี คุณ plus ได้ AIA Vitality Plus ประกันสำหรับคนรักสุขภาพ